งั้นจัดเลยนะฮะ สรุปนะครับ สรุปไปเนี่ยนะครับ time frame เล็กเนี่ยนะครับก็ rebound นะครับ time frame ใหญ่ sideway ใช่ไหมฮะ time frame day ตรงนี้นะครับ อันนี้ออกลูก sideway เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยนะครับมันก็ทดสอบแนวต้านได้ใช่ไหมเพราะว่ามันทะลุ 60 มาแล้ว แต่นั่นแหละครับทดสอบไปแล้ว แล้วก็ไม่ผ่านเด้งกลับมา เป็นแท่ง bearish engulfing ใช่ไหม เกิด bearish engulfing นะครับใน time frame day อันนี้เรื่องใหญ่ครับใช่ไหม แต่ว่าวันนี้มัน rebound ครับ bearish engulfing นะครับ Time frame day เกิด bearish engulfing นะครับ เป็นการกลับตัว ใช่ไหม กลับตัวลงนะฮะ แต่แน่นอนครับ แท่งวันนี้นะครับ ถ้าทะลุ 3410 ขึ้นไปได้ใช่ไหมถ้าปิดสูงกว่า 3410 แปลว่าอะไรครับ เป็นแท่งเขียวประกบเกินครึ่งหนึ่งใช่ไหม Time frame รายชั่วโมงเป็นไงครับ ก็เมื่อกี้ก็เห็นสัญญาณ rebound นั่นแหละครับมีสัญญาณ rebound ใช่ไหม ถ้า4ชั่วโมงยังเฉยๆนะครับ พอก็คือมัน rebound จากการเกิด bearish engulfing นี่แหละ นะครับ เพราะมันเกิด bearish engulfing ครับ มันเลยมีการ rebound วันนี้ เพื่อทดสอบครับว่า หรือกลับมาทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งครับว่าเอาอยู่ไหมนะครับ ถ้าแนวต้านเอาอยู่ก็แปลว่าโอเค แรงซื้อหมดครับตอนนี้คือราคาก็จะทิ้งดิ่งเลย ใช่ไหม รายนาทีเป็นไงครับ สัญญาณรายนาทีก็ rebound เหมือนกันนี่แหละครับมีสัญญาณ rebound เนี่ยตรงนี้นะฮะ technical rebound ชัดเจนนะสัญญาณ rebound ชัดเจนเลยนะอันนี้ rebound เต็มๆ นะ สัญญาณ rebound ก็คาดหวังได้อยู่ฮะ ใช่ไหม ตอนนี้ราคา150 250 ขึ้นมา50 บาท แล้วกำลังจะขึ้นอีก50 บาทนะครับ real time real time นะครับ real time 220 52 220 270 นะครับ Risk Reward นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูแนวต้านกัน แนวต้าน 3405นะจะ10ไหม <laughs> 10ก็ได้ครับ05ก็ได้ห่างกัน5เหรียญมันไม่เท่าไหร่หรอกครับใช่ไหม นะครับ แล้วก็ถ้าสูงกว่านั้นหน่อยก็จะมีเท่าไหร่ครับ25 3425โอเค3405นะครับ ก็คือจะเป็นราคาเท่าไหร่ครับ250 52250นะฮะ ถ้าเป็น3425บวก20ครับ52450แนวรับ3385 3 3350โอเค3385นะครับ3385 15เหรียญ ก็จะเป็นร้อย ร้อยเท่าไหร่ร้อยถ้วน ไม่ใช่8เหรียญ8เหรียญ โอ้โหเหลือ200นี่แหละ52 200มันประมาณ100กว่าๆนะครับ ตีว่า200แล้วก็ถ้าลงไปอีก35ดอลลาร์นะครับ 51,850โอเค8 900แล้วกัน 51,900โอเค ข้างบนนะครับ25ก็คือมีเท่าไหร่ครับ25ใช่26ข้างล่างมีเท่าไหร่ครับ50 49ประมาณ50อะ49อ่ะ แล้วข้างบนจริงๆไปได้ถึง3450ไหมก็ จะวางไว้ตรงนั้นก็ได้ครับแต่อย่างที่บอกว่ามันต้องทะลุ10ก่อนนะครับถ้าทะลุ3410ไปเนี่ยอาจจะคาดหวังได้ถึง3,450เนี่ยให้มันทะลุก่อนนะ ใช่ไหมตรงนี้อย่างที่เห็นเลยครับว่า05ก็ตันแล้วฮะ ใช่ไหม พอก็คือต้องให้มันทะลุ05ไปก่อน สัญญาณมาสูงทีเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นอะไรครับ Hidden Bearish Divergence ใช่ไหมครับก็เป็น Hidden Bearish นะครับก็เป็น Hidden Bearish อยู่ นะ เพราะเนี่ยนะครับก็ ภาพเล็กๆนะครับมีการ rebound ก็ rebound อยู่นะตอนนี้ใช่ไหมครับส่วนภาพใหญ่มันเป็นลักษณะของการ ยังเป็น sideway อยู่แต่ แต่นะครับ ประเด็นของเมื่อวานอ่ะมันคือการ bearish engulfing ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นแท่งแดงปิดมาเป็นแท่งเบลเลอร์นะฮะ นั่นแหละครับ ก็คือตัวแปรสำคัญของราคาเลยใช่ไหมว่า เนี่ยฮะ สัญญาณอันตรายอย่างที่สุดใช่ไหมครับ เนี่ย เป็นแท่งแดงเบลเลอร์นะฮะปิดแท่งเขียวลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ากลืนลดมาหน่อยก็ เอาเรื่องอยู่นะครับพอก็คืออย่างที่เห็นฮะพอมันมาถึง ตรงนี้เนาะนะครับเนี่ย พอมันขึ้นมาถึงจุดของมันนะครับ ใช่เนี่ย พอขึ้นมาถึงโซนนี้ปั๊บมันจะมีแท่งแดงๆเนี่ยนะครับปิดประกบทุกครั้งเลย ทุกรอบ นะครับ มันมีแท่งแดงประกบทุกรอบเลยนะครับเพราะอันนี้ก็คือเป็น สัญญาณเตือนว่า พื้นที่ตรงนี้ครับ คนเขารอขายอยู่ ใช่ไหม เนี่ยตั้งแต่อะไรครับเนี่ยดูนะ ตั้งแต่บริเวณ 3,000 เขาเรียกว่า 3,300 3,000 ประมาณสัก 3,360 ขึ้นไปครับเนี่ยตรงเนี้ย65 ขึ้นไป อาตีว่า 70 ก็ได้นะครับ ถัวๆ 70 นะตรงเนี้ย นะ ประมาณ 3,370 ขึ้นไปครับมันมีแต่แรงขาย ใช่ไหมราคาเนี่ย ก็คือตั้งแต่ 3,500 ลงมานะครับจนถึงตอนนี้มัน บล็อกราคาไว้อยู่ประมาณสัก 80 โดยประมาณใช่ไหมครับก็คือเป็นบล็อกราคาเป็นราคาขาย แดงเลยเนี่ยอย่างที่เห็นครับเป็นแท่งแดงเนี่ย มันไม่ได้หลอกเราหรอกครับแท่งแดงมันแดงจริงฮะแล้วแดงเป็นบล็อกใหญ่ๆด้วย เวลาแดงแดงใหญ่เลยใช่ไหม นะครับ เวลาฟื้นตัวเขียวใหญ่มาสุดท้ายก็แดงประกบแต่ล่าสุดมานี่ก็ไม่มีแล้วนะเขียวใหญ่อะนะครับ ใหญ่ได้แค่นี้ใช่ไหม พอนก็คือสถานการณ์บนเขาเรียกว่าบนยอดสูงอะนะครับอันนี้คือ โอ้โหเดือดมาก ใช่ไหมฮะสถานการณ์บนยอดสูงนี้เดือดมาก พอนแบบโอ้โหไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้หรอกครับ <laughs> ใช่ไหม สถานการณ์ของรายชั่วโมงเนี่ยอย่างที่เห็นครับกรอบมันไซด์เวย์พอนก็คือนั่งรอดูก่อนนั่นแหละ ใช่ไหม wait and see รอมันทะลุกรอบ ยังไม่ต้องทำอะไรครับใช่ไหม คนเรามันไม่จำเป็นต้องเทรดตลอดเวลาขนาดนั้นครับก็คืออย่างเงี้ยมันเข้าไม่ได้ครับไม่มีมุมเข้าใช่ไหมไม่มีมุมเข้าเราก็รอ ใช่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม